เอาละฮะ ตอนนี้เราอยู่กับเกม อาร์ อี สี่ Chainsaw Demo ที่เพิ่งเปิดให้เล่นสดๆร้อนๆเลย
September thirtieth, nineteen ninety-eight.
เราจะมา ลองกัน
It's a day I'll never forget.
ตีย้อนกลับไปภาคสอง
The cop inside me died that day. And that night, Raccoon City was wiped out, thanks to the bioweapons created by Umbrella.
ชิบหายหมดภาคสอง อ่ะ
Somehow I made it out.
ยากด้วย
Too many others
กว่ากูจะผ่านมาได้
weren't so lucky.
ไปได้ที่สุดยอดสุด
I was asked later to join a top-secret government program. Not that I had a choice.
จัดใหม่แป๊บหนึ่ง เพิ่ง ตื่นเลยเนี่ย
The training, punishing missions,
นี่
nearly killed me.
ลีออน เอาซอเซอร์
But at least I kept my mind off everything.
นี่หว่า ชื่อ แอนิเมชัน ยังสวย
If I could just forget what happened that night. The pain, even for a second. This time, it can be different. It has to.
หล่อสัตว์อะ เราจะมาดูกันว่าแหลกขนาดไหน เราจะได้ไปปรับในตัวเกมหลักถูก โอ้โห โอ้โห ไอ้เหี้ย เมาส์ช้ามาก ยังไม่ได้อะมั้ง ภาพมันเบลอหรือกูเพิ่งตื่นมาเนี่ย วิ่งได้ด้วย ไปทางไหนอะ กดชิปรันกูวิ่งไปก่อนมึงสอนอีกไอเวน
How far could he have gone? Ugh.
อุ้ย น้องกวาง
Uh.
ไปหาแหละ แค่นี้ก็สวยแล้วมั้งภาพเนี่ย ไม่ต้อง ไอ้เชี่ยใครมัน ปุ่ม E นั่งมึงบ้าเปล่า มีอะไรให้ทำตั้งเยอะแยะกับปุ่ม E เนี่ย เก็บของเนี่ยมาปุ่มไม่เอาปุ่ม C นั่งวะ อันนี้อันนี้แก้แล้วอันนี้แก้ ไม่เฟี้ยวเลย เออ สวัสดีครับ ไม่มีใครอยู่ใช่ปะ ไอ้สัตว์ <laughs> กูชินกับปุ่ม E นั่งมาก ไม่ชินดิ ชินหาอะไรวะ อันนี้บ้านที่เราเพิ่งเจอตอนแรกว่าในภาคคลาสสิก
Anyone home?
มีใครอยู่บ้านเปล่า เซตหย่อนาย อ่ะกูไม่ชินเลยกูอยากให้ปุ่ม E เป็นแบบ ขวดเหล้าด้วย อะไรอะ กางเขน อ๋อนี่ทางเข้า โอ้ยเมาช้ามาก โอ้ เชียร์ให้ อุ้ย ตกใจหมดเว้ย เพราะเรามีปืนด้วยเหรอวะ
Uh, sorry to barge in like this.
ประทานโทษนะฮะ
Busco a un policía.
ผมกำลังมองหาตำรวจ
Vino aquí?
เขาไม่มาทางนี้หรือเปล่า กดหวยแล้วตบแม่ง นี่อะไรอะ นี่ไงตำรวจที่กูตามมาหา ชิบหายแล้ว อุ้ย อืม อืม เออ ไอ้เตะคอหักเลย โหดจังวะ รับของว่า ขี้
Not good.
ต้มเล้ง ซอยจุวะเนี่ย
Man, that stinks.
อะไรอะแป๊บนึง อ๋อตำรวจ เสียงเสียงไปทางไหนวะ มันต้องขึ้นข้างบน เออทางขึ้นข้างบนมันอยู่ไหนอะ เวลาออกบ้านไม่ได้ ทางเดิม นี่ไง ฮัลโหล มีใครอยู่อัปเปล่า ได้ยินเสียงวอลว่ะ โอ้โหดูแสงไฟแสงไฟเหี้ยมาก
Hey!
แสงไฟออกมาเป็นพิกเซลเลยโอ้ยเชี่ยไม่โคตรโหด
I read you.
เอ้ยฟังอยู่
What's your situation?
มีปัญหาอะไร
The hell's going on? What was that?
อุ้ย เสียงอะไรอะอะไรวะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
No fucking way.
ชิบ หายอุ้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 ย
This just keeps getting worse.
กดอะไรหลบวะเมื่อกี้กดอะไรหลบวะกูกดฟันแม่งเชี่ยข้างนอกมีเสียงโดนกูแน่นักสเตลตูดในตำนานอุ้ยชิโอ้ my god อือแทงคอหอยเฮ้ยกดแล้ววะเจ็บอ้อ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 แป๊บนึงอ้อตั้งหลักตั้งหลักเข้ามาเออเออเออตายไหมเชี่ยไม่มีกระสุนให้กูด้วยมันมีอะไรในตัวมั่งมียาวะโอเคแค่มียาก็สุขใจก็ยังออกไม่ได้เอมาทางนี้วิสมุนไพรเยี่ยม เด็กกูอูอีมากเลย ผมบอกว่าเพิ่งตื่น ไม่มีกระสุนเลยเหรอ ปืนสี่นัด ผู้ปิดผู้ปิดผู้ปิด
Bruce.
บรูซ
This is Condor One.
Hunnigan here. What's your sit rep?
แกนอยู่นี่แล้ว
President's daughter, Baby Eagle. It's likely she's in this village.
เธออยู่ใน หมู่บ้าน
Our intel was correct then. Well done.
Need a location on a nearby lake. She may have been taken there.
Copy that. I'll see what I can find.
Hurry up. Something's happened to the people here. My escorts are...
อ่ะ พูดไม่ทันขาดคำ นายจอนนี่ปะเนี่ย
Gotta go. Talk later. I'll let myself out.
เจ๋ถึงท่าคลาสสิกเลย อ๋อ กูติดกดปุ่ม R หาของแหละ เล่น Hogwarts Legacy เยอะ นึกว่ามันจะพูดลิเวเรียว เฮ้ยได้ยินเสียงว่ะ เดี๋ยวก่อนนะอยากรู้ว่ะ เดี๋ยวแค่ดับของดับไข่ไปเนี่ย แม่งหัวแม่ง gunpowder อีกา drop gunpowder เป็นไปได้ กระสุนนี่แหละที่กูต้องการ เสียงอะไรวะโคตรหื่นเลย มีจุด save ด้วยวะ save ไม่ได้ นี่ไง gunpowder กู craft เลย ครับกระสุนต้องใช้ อะไรอ่ะต้องใช้ผ้าด้วยเหรอ อยากลอง stealth สักครั้ง นี่ได้ยินเสียงหื่นๆอยู่ขวานี่ เฮ้ย นั่นมันหมา เฮ้ย ตายเหรอ ไม่จริง เราต้องช่วยสิ แล้วหมาจะมาช่วยเราสู้กับยักษ์ กระสุนอีกแหละ ต้องให้กระสุนเยอะจังวะ ว่าแล้วต้องเจอหมู่บ้านแน่นอน กูกดเป็นก่อนมึงอีก เสียงหื่นอยู่นี่ ไหนวะ เฮ้ยไม่ไม่ต้อง เฮ้ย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 โอ้หลบยังไงวะไอ้เชี่ยกดแท็บ inventory โอเค กูรู้กูรู้กูรู้แหละ กูอยากรู้ว่าหลบยังไง เออเอออุ้ยอุ้ยกูจะตายกูจะตายโอ้ my god กินยาด่วน ครับครับไงวะ มันยังมีสองอันอีก ขอบใจกู ยูทเลยแล้วกัน อือ เงิน gunpowder มันต้องมีปุ่มลบเดี๋ยววะกด G กด V V เป็นแผนที่แทนที่จะกด M ที่เปรต หันเร็ว F ไม่ใช่กด R กด R reload S ค้าง H กด Shift Shift วิ่งกดโดนไม่ใช่ กดกด ไม่ไม่ใช่สักปุ่มแม่งเลย หรือมันหลบไม่ได้วะหลบภาคสามนี่วะ แต่กูก็เห็นเขาหลบเขาบล็อกกันนะ อุ้ย เอ้า ชื่อมีกับดักนะกูลืม ภาคคลาสสิกก็มีนี่วะ ในบ้านแม่งมีแน่นอน นี่ไงกูเห็นนะ สมุนไพรสีชมพู ต้องหูฟังเจงแป๊บนึง นั่นแหละ เปิดแฟลช อัพยาแป๊บ ครับ ไม่ชอบระบบคราฟเท่าไหร่เลย อยากให้เป็นแบบเก่าอ่ะ มันย้ายไงวะ อ๋อ ระบบคราฟมันไม่ชอบเลย มันไม่ดูไม่อิสระไงไม่รู้ สองกล้อง ว่าได้แบ่งเป็นสอง part แน่เลยวะ กูต้องไปอาบน้ำไปสอบแล้วกูยังมานั่งเล่นเกมอย่างนี้ เจริญสอบผ่านแน่นอน ขี้ศักดิ์สิทธิ์ ว้า ตายห่า เรียบร้อย ขอขอปรับขอปรับน้ำหนึ่ง เออ อ่าอุ้ย โอ้ โอ้เท่สัตว์ กูทำได้ไงวะ เฮ้ยเอ้ากูวิ่งไปหามันทำไมเนี่ย โอ้เอาอีกแล้ว ระเบิดแฟลชอยู่ไหนเอามาใช้เลย เอ่ออีควิกอีควิก ควิก ไอเรียงตัว ไอ ไอเรียงตัว ไอเรียงตัว โอ้แหลกมาก วิ่ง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  กูต้องเข้าบ้านนู้นปะวะ กูต้องเข้าบ้านไหนวะ
Oh, you gotta be kidding me.
มึงล้อกูเล่นมันเนี่ย โอ้โหมาหมด
It's my lucky day.
วันนี้เป็นวันที่โชคดีชิบหาย นี่ไงชาร์จกระสุนได้แล้ว โอ้มาแล้ว ชิบหายกันหมด
Oh, nice.
บันได
Oh, sorry.
โอ้โทษที สองสอง เยี่ยมกูไปแล้ว โอ้โหไม่ตบกูคว่ำเลยโอ้ไม่ อือ อือ เอาไปแดก กูวิ่งวน สองลูกซองลูกซอง อุ้ยเย็ดแม่เอ้ย
None left.
กูปีแล้ว
Let's see you climb this.
เฮ้ยเฮ้ย วู้ฮู้ เฮ้ยเฮ้ย ชิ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  เอาไปแดก ขึ้นแล้ว จำได้ว่าบอดี้มึงขึ้นมาไม่ได้ใช่ไหม เอาพี่โฟก อุ้ย เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย วู้ฮู้ ไหนมึงขึ้นมาไม่ได้มึงหลอกลวงประชาชนเนี่ยว่ะไอ้เหี้ย มึงเอาไปโอ้
Here you go.
อือ เอา
Give me a break already.
เอาไงล่ะ
Huh?
ฮะ เกิดอะไรขึ้น
La campana.
โอ้โหโอ้โหแหลกเลยโอ้ my gosh
Hay que obedecerla.
Él nos invoca.
โอ้ยนักโซโบกา
Tenemos que servir
คอมกูกากมาก
al Lord Saddler Todopoderoso.
หันมายิ้มให้ด้วยยิ้มกระชากใจ เป็นคนที่ทัศนคติดีหันมายิ้มให้คนอื่น
Where's everyone going?
คนไปไหนวะเนี่ย
Bingo?
Resident Evil สี่ เย็ดแค่ใช้เวลาเล่นสิบหกที ฆ่าไปยี่สิบสอง Thank you for playing ขอบคุณที่เล่น ตัวเกมจริงเปิดวันที่ยี่สิบสี่ น่าจะได้เล่นมวยปั้มก่อนวะ เนี่ยสนุกว่ะ demo นี้สนุกมาก แต่แต่ขอขอลองมวยปั้มเองกัน แต่ตอนเนี้ยผมต้องไปแล้วทุกคน ลาก่อนจุมัว